สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆค่ะนะคะ วันนี้นะคะพามาชมดอกอัญชันด่างนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีนะคะที่สามารถเก็บพันธุ์ได้นะคะ ดอกอัญชันนะคะมีทั้งหมด สี่สีนะคะ รวมถึงดอกด่างด้วยก็เป็นห้าสีนะคะ ทางเราได้สะสมนะคะ ไว้ทั้งหมดห้าสีนะคะ มีทั้งกลีบซ้อนนะคะ แล้วก็ไม่ซ้อนนะคะ กลีบไม่ซ้อนจะมีชั้นเดียวนะคะ กลีบซ้อนจะมีห้าชั้นนะคะ ห้ากลีบนะคะ วันนี้นะคะพามาชมกลีบซ้อนนะแล้วด่างด้วยนะคะ ดอกอัญชันนะคะก็จะพูดไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะพูดถึงสรรพคุณนะคะ สรรพคุณทางยาแล้วก็ประโยชน์นะคะที่นำมาใช้นะคะ ถ้าจะกล่าวถึงดอกอัญชันนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีสีน้ำเงินนะคะ ถ้าบ้านไหนนะคะไม่ได้ปลูกไว้ก็จะหามาใช้ กันยากสักหน่อยนะคะ อัญชันนิยมนำมาใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางนะคะ หรือใช้เป็นสีผสมอาหารนะคะ และเครื่องดื่มต่างๆ โดยแท้จริงแล้วนะคะ ต้นอัญชันก็ยังมีประโยชน์ทางยาหรือสรรพคุณอีกมากมายนะคะ ที่หลายคนอาจจะไม่คาดถึงเลยนะคะ ซึ่ง คนไทยนะคะใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ดอกอัญชันนะคะ ความหมายต้นอัญชัน เป็นไม้เลื้อยนะคะ อยู่ตามริมรั้วนะคะ ที่ช่วยให้ร่มเงากับที่พักอาศัยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามและสีสันที่ดูสบายตานะคะ ความหมายในภาษาดอกไม้นะคะ ที่พอจะเข้าใจนะคะ หรือแปลออกมาได้ว่านั่นก็คือความใจดีนะคะ มีความเยือกเย็นและแสดงถึงการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของผู้อาศัยนะคะ สรรพคุณของนางนะคะ ดอกอัญชันนะคะ ใช้เป็นยาระบายนะคะ ดอกอัญชันมีฤทธิ์ในการละลายริ่มเลือดนะคะ ช่วยป้องกันและแก้อาการเหน็บชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าค่ะ ดอกมีส่วน ช่วยในการบำรุงสมองนะคะ เพิ่มการไหลเวียนเลือดด้วย ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะคะ แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระ ประโยชน์นะคะของดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันตากแห้งสามารถนำมาชงแทนชาได้เหมือนกันนะคะ ใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่นครีมนวดนะคะ ยาสระผมน้ำยาล้างจานนะคะ ดอกอัญชันนะคะนำมารับประทานเป็นผักนะคะนำมาจิ้มน้ำพริกนะคะ หรือนำมาชุบแป้งทอดก็ได้นะคะ น้ำอัญชันนะคะสรรพคุณก็ใช้เป็นเครื่องดื่มดับกระหายนะคะ น้ำอัญชันช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งและต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะ น้ำดอกอัญชันให้สีม่วงนะคะ ดอกที่เป็นสีม่วงสีน้ำเงินนะคะ สามารถนำมาใช้นะคะทำเป็นสีผสมอาหารได้หลายชนิดหรือตามความต้องการนะคะ ขนมดอกอัญชันนะคะ ข้าวอัญชันหรือบัวลอยนะคะ ดอกอัญชันนะคะ เครื่องดื่มน้ำอัญชันนะคะ ช่วยเสริมสร้างนะคะ ภูมิต้านทานให้ร่างกายและเพิ่มพลังงานให้ร่างกายนะคะ มีส่วนช่วยในการชะลอวัยและริ้วรอยแห่งวัยนะคะ แถมช่วยบำรุงสายตานะคะ แก้อาการตาฟางตาแฉะได้นะคะ อัญชันนะคะ ทาคิ้วนะคะ ทา บนหัวผมนะคะ ตรงโคนผมใช้เป็นยาปลูกผมได้นะคะ ปลูกขนช่วยให้ดกดำเงางามยิ่งขึ้นนะคะโหสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พูดถึงดอกดอกอัญชันนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงนะคะของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ หัวใจอุดตัน แล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ อัญชันมีคุณสมบัติในการช่วยล้างสารพิษของเสียออกจากร่างกายนะคะ แก้อาการปัสสาวะพิการด้วยหรือปัสสาวะมีความผิดปกติ แล้วก็ช่วยป้องกัน และแก้ อาการเหน็บชานะคะ ตามนิ้วมือและนิ้วเท้านะคะ โอ้โห เยอะแยะมากมายนะคะ ยังพูดไม่หมดดอกอัญชันนี้ สรรพคุณของนางเยอะจริงๆ อันนี้ปลูกไว้ความสวยงามนะคะ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์แล้วก็ต้นกล้านะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อ่าอยาก ได้พันธุ์ไปปลูกนะคะ ก็ ติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ก กล้วยการเกษตรได้เลยนะคะ มีทั้งต้นกล้าและก็เมล็ดพันธุ์นะคะ มีทุกสีนะคะ ทั้งดอกซ้อนและก็ไม่ซ้อนนะคะ แล้วก็สีพิเศษคือดอกด่างที่พามาชมวันนี้นะคะ โอ้พูดถึงนางพูดไม่จบเยอะแยะมากมายนะคะ กล้วยก็ได้มาแบ่งปันเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสรรพคุณนะคะ ของดอกอัญชันนะคะ แล้วก็ประโยชน์นะคะ ที่นำดอกนางนะคะ ไปใช้งานนะคะ หรือนำไปปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับไว้ชมก็ได้นะคะ ปลูกในนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเราเราทำเป็น ให้นางเป็นคางไม้ไผ่ให้นางเลื้อยตามข้างรั้วหรือในกระถางนะคะทำเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เป็นราวพลาสติกนะคะ ต่อกันนะคะ ขึ้นไปแล้วก็ปลูกในกระถางให้นางเลื้อยแล้วก็ออกดอกนะคะ ออกดอกมีเมล็ดให้เรานะคะ เอาไว้ชมเล่นๆได้นะคะ ตามอาคารบ้านเรือนนะคะ แต่ดอกอัญชันชอบแดดนะคะ เราก็ต้องปลูกให้ได้แสงแดดนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ